ครับของ YouTube อยู่นะ ก็ ยังสามารถที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการ ทำถนนรอบ นะครับทำถนนรอบวัดภูกำพร้านะครับ ธนาคารธกสสาขาอำเภอดงหลวงนะครับ ชื่อวัดภูกำพร้า หมายเลขบัญชีนะครับ หมายเลขบัญชี 020 085 167 190 นะครับ ธนาคารธกสสาขาอำเภอดงหลวงนะครับ ชื่อวัดภูกำพร้า อีกรอบนะครับ หมายเลขบัญชีนะครับ 020 085 167 190 นะครับ ก็ยังสามารถที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการทำบุญครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็น นะครับ เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนะครับ ที่เราได้มีโอกาสนะครับ ได้เป็นส่วนของวัดภูกำพร้านะครับ วันนี้ลุงพลก็ได้ทำต้นกัน ซึ่งวันนี้ ไม่คิดว่าจะทำตอนแรกว่าไม่คิดว่าจะทำต้นกันมานะครับ แต่ด้วยความที่เราได้ตั้งใจไว้แล้วนะครับ เรื่องอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับทำให้ รู้สึกท้อเป็นบางเวลา แต่ว่าเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ก็ครั้งนี้ขออนุโมทนานะครับกับสายบุญทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านที่ได้ร่วมเป็น ส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าวันนี้นะครับเราจะร่วมบุญกันได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ว่าเราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ชาวบ้านบ้านมะนาวนะครับ ให้การต้อนรับทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็ สายบุญทั่วโลกนะครับ ในการมาครั้งนี้ของพวกเรานะครับ ก็คงจะถือโอกาส เรื่องต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ เรามาร่วมทำบุญกันวันนี้นะครับด้วยจิตศรัทธานะครับ อันแรงกล้านะครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับก็มี สถานที่ต่างๆนะครับที่ เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านนะครับ ซึ่งใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็จะเห็นนะครับพระธาตุที่อยู่ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของวัดภูกำพร้านะครับ ก็สามารถนะครับ ขอพรนะครับ ขอพรเวลาเราเดินทางผ่านมานะครับ ก็ เชื่อว่านะครับ ความดี ก็ จะช่วยพวกเรานะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยูทูบเบอร์ทุกคนนะวันนี้เราวิ่งมาจากวานอนนะเนาะเพราะว่า เราก็วิ่งทำนู่นทำนี่อยู่นะคะ ก็ ขอเขาเรียกว่าอะไร วันนี้อาจจะทำแบบได้ไม่เต็มที่แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคือ หลายวัดที่เราไปเราก็จะไลฟ์สดประมาณสัก2-3 วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งก่อนล่วงหน้านะคะ แต่ว่าที่วัดนี้ก็คือวันสองวันเองก็แต่เราก็ คือพระอาจารย์ท่านจะสร้างขนมในวัดนะคะขนมคอนกรีตเนาะเราก็นำมาสมทบผ้าป่านะคะ ที่ซึ่งตรงเนี้ยพระอาจารย์ท่านมีทุกปีนะวันที่ 29 เมษายนของทุกปี เราก็ได้ครั้งนี้เราก็ได้มีโอกาส ได้มาสมทบบุญ กับ ได้หลายสายบุญนะคะ ที่นำต้นผ้าป่ามาสมทบกันนะคะ อาจจะไม่มากไม่มายแต่ว่าเราก็ทำด้วยใจแล้วก็ ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยนะที่ เขามีการต่อยอดเสียบต้นกันหมดแล้วเนาะ ทำบุญกันหมดแล้ว มีใครจะต่ออีกไหม ค่ะที่จะต่อนะคะนะก็ ทำบุญค่ะทุกคนเล็กน้อยมันก็เป็นบุญนะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วก็ทานข้าวนะคะ แล้วเราก็จะ ป้ากับลุงก็จะไปเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านต่อนะคะทุกคน อ้าว แม่นั่งของกระทิ้งแดงอะไร อ่ะเหน็บใส่เลยถ้าใครต่อยอดก็มาเหน็บใส่ได้แล้วก็อธิษฐานด้วยนะคะ อธิษฐานด้วย ก็เป็นวัดใกล้บ้านเรานะคะวัดใกล้ๆบ้านเราห่าง วัดแอดมินนะแอดมินเปรี้ยวแอดมินแนนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสดีๆปีหน้าจะทำเต็มที่กว่านี้ค่ะพระอาจารย์ รอบนี้ก็ เวลากระชั้นชิด ใครจะต่อยอดอีกไหม